ໃສ່ໃຈໄດ້ແຕ່ມອງ ໃສ່ມອງได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญา
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา Reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา Reaction ในวันนี้นะคะ FC ขอมานั่นเองค่ะ แล้วก็เมย์กำลังจะ Reaction เพลงนี้อยู่พอดีนะคะ เมย์ก็เลยจัดให้เลยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเพลงใส่ใจได้แค่มองนั่นเองค่ะ ของน้องกู๊ด Gx2 นะคะ เพลงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดังมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็พุ่งไป 123 ล้านวิวแล้วนะคะในวันที่เมย์อัดคลิปนะคะ ไม่รู้ว่าตอนที่ปล่อยไปเนี่ยมันจะขึ้นไปอีกกี่ล้านวิวนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ 200 ล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ ทุกทีก็จะบอกว่า 100 ล้านวิวนะ ตอนนี้เขาทะลุไป 120 กว่าล้านวิวแล้วนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็มีFC ของลูกเขยใส่มองเนี่ยนะคะ มาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนั่นเองค่ะ เมย์นะคะก็เพิ่งมา Reaction ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เมย์ก็เลยยังไม่ได้ Reaction เพลงของทีมงานลูกเขยใส่มองนั่นเองค่ะ เมย์ก็จะเริ่มมาทยอย Reaction ให้นะคะ เพลงนี้นะคะ เพราะแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ เมย์ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมานั่นเองค่ะ นี่นะคะเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ใต้ลิงก์นะคะ ตรงคำอธิบาย description นะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เป็นช่องวิดีโอจริงของเขานั่นเองค่ะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง ทีเจม you know นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นั่นเองค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ Reaction เพลงนี้ของเมย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โหท่านอน น้องพุทธ GX2 ค่ะ สาวมานั่งรอผู้ใดเนาะ หนุ่มมาแล้วมากับสาวอีกคนด้วยนะคะ มาทำอะไร
เจ้าให้มันทั้งใจ
มาบอกเลิก โอ้
ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มื้อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับ
รถมอเตอร์ไซค์ สุดเลยนะคะ
มา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
ก็มองแล้วมาบอกเลิกสาวเนาะ โอ้เอารองเท้าเขวี้ยงเลยนะคะ
มาฮักกับอ้ายคนนี จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็อร่อยเลยค่ะ
สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
โอ้เสียงดีมากๆเลยค่ะ
แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
สัญญาเลยจะไม่ทำให้เสียใจนะคะ
หันมาแนมกั น
นอนบนเปลเลยค่ะ
Yeah, yeah.
แฮ
หลงฮัก คนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่หัวซา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่อ้ายนี่แหละที่คอยเอาใจอ้ายนี่แหละที่คอย take care เจ้าทุกอย่าง และก็บ่เคยจะห่างไกลให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ
ถอดเสื้อผ้าหาปลากันเลยนะคะ
เพียงอยากให้ลืมเขาคนคนนั้น คนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บช้ำ อยากให้ลืมเรื่องในวันนั้น ที่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา ถ้าคบกับอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
สาวมาแล้วปื๊ดๆมอเตอร์ไซค์มาแล้วค่ะ น้องพึ่งไปหาปลาแล้วเนาะก็ถอดเสื้อเนาะ
มาฮักกับอ้ายคน
รถเสียค่ะ
นี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา
เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยค่ะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า
หันมามองเพื่อนๆด้วย
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
โอ้วิ่งเข้าไปแล้ว ต่อยต่อยเลย
และขี่รถไถนา
โดนกระทืบอีกทีหนึ่งด้วย
และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นฮักกัน
แต่ละคน
อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
เต้น
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
เป็นตอข้าวเลยนะคะนายนาเนาะ
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั้นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะหากเจ้านั้นฮักกัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
โอ้โห นี่นะคะก็รักก็สวีทเลยนั่นเองค่ะนี่จบแล้ว นี่นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงใส่ใจได้แค่มองนั่นเองค่ะของน้องกู๊ด GX2 นะคะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะเสียงน้องกู๊ดก็เพราะมากๆเลยนะคะถึงว่าเพลงนี้นะคะยอดวิวถึงพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะเสียงน้องกู๊ดนะคะก็โอเคแล้วทำนองนะคะแล้วก็บวกกับ MV นะคะที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาเป็นธรรมชาติเลยนะคะเพลงนี้นะคะก็จะสื่อถึง ผู้ชายนะคะเขามาบอกเลิกกับผู้หญิงเนาะแล้วผู้ชายอีกคนนึงก็แอบรักผู้หญิงอีกคนไงค่ะเหมือนกับประมาณว่าเสียใจก็คือมาปลอบแล้วก็ จะไม่ทำให้เสียใจเหมือนคนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะคะคือความรักเป็นอย่างนี้ค่ะคนโน้นรักคนนี้คนนี้รักคนโน้นก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ เมย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะสมหวังกับความรักนั่นเองค่ะแล้วก็เจอกับรักแท้ที่ดีนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะเพลงลาวนะคะก็มีคนไทยหลายคนนะคะชอบฟังมากๆเลยนั่นเองค่ะเพราะว่าเพลงของเรานะคะก็จะฟังง่ายๆฟังสบายๆนะคะแล้วก็ทำนองอะไรเนี่ยก็สนุกคลึกครื้นนั่นเองค่ะก็เพราะดีนะคะนี่นะคะนางเอก MV พระเอกอะไรเขาก็มีกระมุ้งมิงมุ้งมิงนะคะก็จบด้วย Happy Ending นั่นเองค่ะนี่นะคะก็น่ารักมากๆเลยค่ะเพลงนี้นะคะก็ดังมากๆเลยนะคะก็ใน TikTok นะคะก็ดังมากๆเลยค่ะมีแต่คนเอาไปเล่นใน TikTok เลยนะคะแล้วก็อยากกินแกงหน่อไม้ขึ้นมาเลยค่ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะอร่อยเลยนะคะนี่นะคะ ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจไอ้หน่อยนะจะพาไปกินแกงหน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้ขึ้นมาเลยนั่นเองค่ะเพลงนี้นะคะตอนนี้ก็ยอดวิวก็พุ่งไป120กว่าล้านวิวแล้วนะคะ123ล้านวิวแล้วนะคะในวันที่เมย์อัดคลิปนะคะไม่รู้ว่าตอนลงคลิปไปเนี่ยยอดจะพุ่งไปเท่าไหร่แล้วนะคะแต่เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุ200ล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนั่นเองค่ะ แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมานั่นเองค่ะ เมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง TJM Uno นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นั่นเองค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เมย์รีแอคชั่นเพลงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เผื่อเมย์ตกหล่นเพลงไหนที่ยังไม่ได้รีแอคชั่นไปนั่นเองค่ะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพลงไหนนะคะที่เมย์รีแอคชั่นให้ได้นะคะ เมย์ก็จะทยอยรีแอคชั่นให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บายบาย โชคดี
ໃສ່ໃຈໄດ້ແຕ່ມອງ ໃສ່ມອງໄດ້ທັງປ່າ ໃສ່ໃຈອ້າຍນັ້ນນາ ຊິພາໄປກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ຊິພາໄປລ້ຽງຄວາຍ ແລະຂີ່ລົດໄຖນາ ແລະອ້າຍຂໍສັນຍາວ່າຈະມີພຽງແຕ່ນ້ອງນາ ຖ້າເຈົ້ານັ້ນຮັກກັນ.